พุทธา อนุนามะ ลิยาสุขังเหยเย พุทธา อนินาสุหะ ลาลิสังเขยเย พุทธาลิโยเคมะ กุลักขกปะเก วันทามิเต สุรนรักกะเมสะเม พุทธา อนุนามะ ลิยาสุขังเหยเย พุทธา อนินาสุหะ ลาลิสังเขยเย พุทธาลิโยเคมะ กุลักขกปะเก วันทามิเต สุรนรักกะเมสะเม พุทธา อนุนามะ ลิยาสุขังเหยเย พุทธา อนินาสุหะ ลาลิสังเขยเย พุทธาลิโยเคมะ กุลักขกปะเก วันทามิเต สุรนรักกะเมสะเม